ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
สะพัดสภาพตึกกรมโยธาธิการและผังเมือง ยิ่งรู้ยิ่งช็อก แชร์บิ๊กคอนเน็กชั่น ตัวการกินรวบสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ผูกขาดยิ่งกว่าทัวร์ศูนย์เหรียญ แผ่นดินไหวคนไทยตาสว่าง จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวค่ะนำมาสู่เหตุการณ์ตึกถล่มแล้วก็มีตึกอาคารที่ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก โดยในวันนี้ค่ะวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานประชาสัมพันธ์กรมโยธาธิการและผังเมือง ได้มีการรายงานสรุปการดำเนินการตรวจสอบอาคารสะสมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ถึงวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หน่วยงาน จำนวน สี่ร้อยสามสิบสอง อาคาร สามารถใช้งานได้ปกติสีเขียว จำนวน สามร้อยเก้าสิบเอ็ด อาคาร มีความเสียหายปานกลาง สามารถใช้งานได้สีเหลือง จำนวน สามสิบเก้า อาคาร และทางเชื่อมอาคารจำนวน หนึ่ง แห่งโครงสร้างมีความเสียหายอย่างหนัก โดยได้มีการสั่งให้ระงับการใช้งานอาคารสีแดงจำนวน สอง อาคาร และมีการสั่งการให้มีการตรวจสอบอาคารสาธารณะค่ะ เช่นโรงพยาบาล หรืออาคารหน่วยงานของรัฐ เพื่อให้เกิดความมั่นใจในการใช้อาคาร ปัจจุบันค่ะได้มีผลการตรวจสอบอาคารในส่วนของ เจ็ดสิบหก จังหวัดจำนวน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อาคาร สามารถใช้งานได้ปกติสีเขียว จำนวน สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก อาคาร มีความเสี่ยงปานกลางสามารถใช้งานได้สีเหลืองจำนวน สองร้อยสิบเก้า อาคาร โครงสร้างมีความเสียหายอย่างหนัก โดยได้มีการระงับการใช้งานอาคารสีแดงจำนวน สามสิบสี่ อาคาร อย่างไรก็ตามค่ะ ท่ามกลางการดำเนินงานของกรมโยธาธิการและผังเมือง จู่ๆค่ะในโลกโซเชียลก็ได้มีการแชร์ภาพที่อ้างว่าเป็นภาพของตึกกรมโยธาธิการและผังเมือง ที่มีสภาพเละค่ะ เกิดรอยร้าว รอยแตกตามตัวอาคารเป็นจำนวนมาก แม้แต่บันไดก็ยังแตกยับเยินไม่มีชิ้นดี โดยในวันนี้วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพจศูนย์ต้านนิรโทษกรรม ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความว่าสภาพตึกกรมโยธาธิการและผังเมือง หน่วยงานออกระเบียบการก่อสร้างอาคาร ดูสภาพตึกของกรมโยธาธิการก็แล้วกัน แล้วแบบนี้จะไปป้องกันให้ตึกอื่นปลอดภัยได้อย่างไร เมื่อภาพและข้อความถูกเผยแพร่ออกไปค่ะ ก็มีคนเข้าไปแสดงความเห็นเป็นจำนวนมาก เช่น ตรวจสอบรับรองตัวเองก่อน สร้างความเชื่อมั่น แผ่นดินไหวในครั้งนี้เราได้เห็นอะไรบางอย่างในสถานที่ราชการบ้านเราได้มากเลยนะ ทั้งวัสดุทั้งฝีมือเกรดต่ำมากกินงบพุงกลาง บอกถึงการทุจริตได้ชัด กินกันทุกหน่วยงาน กรรมของประชาชน บางก็มีการแท็กข่าวไปที่เพจของงานประชาสัมพันธ์กรมโยธาธิการและผังเมือง ซึ่งจากการตรวจสอบค่ะ กรมโยธาธิการและผังเมืองยังไม่มีการออกมาเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ ซึ่งก็ต้องรอทางกรมโยธาธิการและผังเมืองออกมาชี้แจงเรื่องนี้ต่อไป แต่เรื่องของตึกสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าสตง.ก็ยังมีการออกมาแฉอย่างต่อเนื่อง จากที่ก่อนหน้านี้ค่ะได้มีการเปิดเผยการใช้งบประมาณแผ่นดิน มีการนำไปจัดซื้อจัดจ้างเก้าอี้ โซฟา และโต๊ะทานข้าวของผู้บริหารสตง.ซึ่งก็มีราคาสูงถึงตัวละแสนกว่าบาท ล่าสุดค่ะก็มีการออกมาแฉอีก โดยเพจชมรมสตรองต้านทุจริตประเทศไทย ได้มีการออกมาแฉเปิดภาพภายในแบบอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินและงานเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวแบบไม่รวม built-in สุดหรูหราค่ะ ซึ่งก็มีการจัดซื้อจัดจ้างโดยใช้งบประมาณแผ่นดินสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท และก็ยังมีการใช้งบประมาณแผ่นดินค่ะ ไปซื้อฝักบัวอาบน้ำราคาชุดละหมื่นกว่าบาท รวม สี่สิบสี่ ชุดตกเป็นเงินถึง สี่แสนเก้าหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบหก บาทกันเลยทีเดียว ซึ่งก็ทำให้ประชาชนค่ะมีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์โจมตีสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็ถือว่าเป็นการไม่ปฏิบัติตามการน้อมนำพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาใช้ในองค์กรเลยแม้แต่น้อย ล่าสุดค่ะพบว่ามีตัวละครสำคัญที่เกี่ยวข้องในการสร้างตึกสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินในครั้งนี้ ซึ่งพบว่าเป็นคนสองสัญชาติค่ะ ไทยและจีนซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นตัวการใหญ่ค่ะที่ทำให้บริษัท China Railway Number สิบ Engineering Group ได้งานก่อสร้างของตึกสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน โดยเพจบิ๊กเรียนค่ะได้มีการขุดลึกข้อมูลของบุคคลที่เป็นกรรมการบริหารของบริษัท China Railway Number สิบ Engineering Group ซึ่งก็เป็นผู้รับเหมาหลักค่ะของโครงการสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินว่า กิจการผูกขาดกินรวบยิ่งกว่าทัวร์ศูนย์เหรียญบิ๊กเกรียนเล่าเรื่องวูหรือชันชัยบิ๊กคอนเน็กชั่นที่ภาครัฐเกรงใจและเกรงขามบิ๊กเกรียนค้างไว้เมื่อวันที่ สอง เมษายน เอวาน่าคือบริษัทที่ขายอุปกรณ์ก่อสร้างหรืออุปกรณ์ต่างๆให้กับบริษัท China Railway Number สิบ ที่ได้รับเหมางานมา สิบเอ็ด โครงการของภาครัฐ เอวาน่าเป็นบริษัทขายวัสดุก่อสร้างขนาดใหญ่ ในเว็บไซต์ระบุชัดเจนว่าสามารถ supply วัสดุก่อสร้างทุกชนิดรวมไปถึงสายไฟฟ้าสายสัญญาณโทรศัพท์ไฟเบอร์ออปติกพร้อมกับมีการระบุว่ามีโรงงานผลิตเอง หลังจากตกเป็นข่าวก็มีการลบเว็บไซต์ภาพถ่ายกับคนสำคัญสำคัญไปเกลี้ยง เอวาน่า supply สิ่งต่างๆเหล่านี้ให้กับโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูง บริษัทแม่คือ China Railway Number สิบ ประเทศไทยจำกัด ภาพที่เห็นชัดเจนคือการใช้แผ่นดินประเทศไทยในการทำโครงการต่างๆ ใช้เงินสนับสนุนจากรัฐบาลจีนในนามบริษัทแม่ภายใต้ชื่อกิจการร่วมค้า เอาบริษัทลูกมารับเหมาจากนั้นก็มีการซื้อของจากบริษัทของตัวเองอีกทีหนึ่ง เงินไหลเวียนอยู่ในกระเป๋าธุรกิจทุน ไม่มีกระเด็นแม้แต่บาทเดียว บิ๊กเรียนจึงบอกโมเดลคล้ายๆกับทัวร์ศูนย์เหรียญ แต่เติบโตและน่ากลัวกว่าหลายสิบเท่าตัว ให้คนออกมาจากประเทศตัวเอง พอมาใช้พื้นที่บ้านเรา แต่ไม่ซื้อของของเราและใช้จ่ายเงินในธุรกิจเครือข่ายทุนจีน เขาวางแผนคิดเอาไว้พร้อมสรรพจัดเตรียมไว้แล้ว นี่แหละคือหัวคิดในเครือข่ายธุรกิจการค้าจีนทุนจีน ภาพที่บิ๊กเรียนนำมาลงประธานกรรมการเอวาน่าคือแปะวูหรือว่านายชันชัยบุคคลสองสัญชาติ เจ้าของบริษัท China Railway Number สิบ อีกทั้งยังเป็นประธานในสมาคมชาวจีนต่างๆทุกสมาคม สมาชิกในสมาคมล้วนแล้วแต่เป็นเจ้าของกิจการในเครือของแปะวูทั้งสิ้น ไม่แปลกใจตลอดเวลาที่ผ่านมานักธุรกิจนักลงทุนนานาประเทศจึงปิดกิจการปิดโรงงานออกจากประเทศไทย โดยก่อนหน้านี้ค่ะเพจบิ๊กเรียนได้มีการเปิดเผยภาพหลักฐานถึงบุคคลดังกล่าวว่า Big Connection บิ๊กเรียนให้จำคำนี้ไว้นะคะ ฐานานุรูปบริษัทไทยร่วมค้าไม่น่าเชื่อถือ เพราะว่ามันไปโยงกับคำว่าเกรงใจหรือเกรงขามจากภาพในคอมเมนต์ Wu Building หรือว่าชาญชัยบุคคลสองสัญชาติ Big Connection ภาครัฐอาจจะดูเกรงใจไม่กล้าไปแตะเพราะโปรไฟล์โชว์ภาพวิ่งคบเพลิงเปิดโอลิมปิกปี สองพันแปด จับมือกับผู้นำแดนมังกร ยืนถ่ายภาพคู่กับอดีตนายกรัฐมนตรีของไทย มีนายพลเป็นที่ปรึกษา เป็นผู้คุมบังเหียน เครือข่ายสมาคมชาวจีนในประเทศไทยอีกทั้งยังอ้างเป็นผู้มีตำแหน่งทางการเมืองฝั่งรัฐบาลจีน ตั้งแต่ปี หกสาม วูหรือชาญชัยบุคคลสองสัญชาติ เริ่มตัวใหญ่ด้วยโปรไฟล์ที่ดูน่าเกรงขาม หรือแอบอ้างให้ไทยเกิดความเกรงใจ ทำให้ได้โปรเจกต์โครงการภาครัฐไปถึง สิบสาม โครงการ ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดนี้ค่ะคุณผู้ชมจึงเกิดเป็นคำถาม จับตาไปที่การทำงานของหน่วยงานราชการไทย ว่าจะจัดการเรื่องนี้ได้เด็ดขาดขนาดไหน และจะมีเหตุการณ์มวยล้มต้มคนดูหรือไม่
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ